สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะตำลาวนะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ ชุด 3 ตัวบนชุดเต็มชุดเน้นของเรานะคะ ทุกคนนะเอ้ยชุดใหญ่นะคะ ชุดใหญ่ชุดไอ้นี่นะคะ แล้วก็พวกแต้มนะคะ ทุกคนเนาะ ก็ให้ดูไปแล้วนะคะ แต่ก็ให้ดูอีกรอบนะคะ เอาไปพินิจพิจารณากันดูเผื่อมีคู่ที่ชอบนะคะ ไม่ได้ให้ไปหมดนะคะ ทุกคนไม่ได้ให้ไปหมดเอาตัวที่ FC ชอบนะคะ ค่อยจัดเด้อค่ะ แต้มนะคะ เสียดายแต้มรัฐบาลไทยเนาะรัฐบาลไทยนี่ต้องทำแต้มใหม่ เอามาดูกันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นคำเตือนของทางช่องนะคะ ทุกคนถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามเด้อจ้ะมันก็หลายชุดนะคะ มันก็หลายชุด เราทำแบบรวมๆออกมานะคะ แล้วก็คัดเอานะคะ อย่าเพิ่งตกใจเด้อจ้ะแม่ๆที่เพิ่งเขามาติดตามเนาะค่ะ เราทำให้มันเป็นรวมๆแล้วก็คัดออกมาค่ะ คัดให้ออกมานะคะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นของงวดเก่านะคะ งวดเก่านี่เนาะแอดก็เด่นหลักร้อยนะคะ 7 6 7 8 9 นะคะ เสียดายนะคะ ถ้าแอดเอา 6 มานะคะ เอา 6 มาจับใส่กับ 50 นะคะ เพราะว่าแอดฟัน 2 ตัวบนนะคะ 50 กับ 51 นะคะ 50 กับ 51 นะคะ เสียดายมาก ๆ เลยนะคะ ไม่งั้น FC ก็จะได้ชุดเน้นเลยนะคะ ชุดเน้นจะมี 3 ชุดนะคะ แล้วก็จะมีชุดรองให้นะคะ ชุดเน้นแล้วก็ชุดรองนะคะ นี่ก็เข้า 950 นะคะ 950 นี่ โอ้ มีใครได้กลับหัวเอาบนอนะคะ ถ้าเป็น 6 มาก็จะได้คู่โต๊ดนะคะ แต่ว่าบนเราก็เข้า 60 จะดันเป็นตัวกลับอีกนะคะ หวยออก 506 นะคะ 95 นะคะ หลักร้อยหลุดนะคะ มีทุกตัวยกเว้นตัวออกนะคะ ทุกคนนะคะ แต้มหนึ่งนะคะ แต้มเราก็เข้าอีกแล้วนะคะให้ดูแต้มนะคะ ซ้ายแต้มนะคะ บางท่านก็หาแต้มไม่เจอเนาะ เดี๋ยวนะคะ ให้ดูไอ้นี่ของแอดแล้วก็ของหลานนะคะ ทุกคนนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ 2 3 4 5 6 7 8 นี่คือแต้ม 3 ตัวบนนะคะ ที่เราจะใช้งานกันนะคะ แต้ม 3 ตัวบนคือยังไงเหรอแอดว่าสันแม่ๆยังบ่หูเนาะบางท่านยังไม่รู้นะคะ ก็เอา 5 นะคะ บวก 0 บวก 6 นะคะ5บวก 0 บวก 6 ก็เป็น 1 นะคะแม่นบ่5บวก 0 ก็เป็น 5 5บวก 6 ก็เป็น 1นี่แหละค่ะ เอา 3 ตัวนี่บวกกันที่แอดวงกลมให้นะคะนี่แต้ม 3 ตัวนะคะ ก็อาจจะช่วยไม่ได้มากนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ อาจจะตัดได้เข้าบ้างหลุดบ้างก็ลองดูค่ะ ก็ลองตัดเอานะคะ ใครที่ชอบ 3 ตัวนะคะ ใครที่ชอบสายแต้มเนาะสายแต้มนะคะช่วงนี้เดินดีนะคะ ก็ขอให้ไปต่อนะคะ บางท่านบอกว่ามันมีหลายตัว แต่ว่าเราก็เอาไปชนได้นะคะ ไปชนกับอาจารย์ที่ผู้เพิ่นให้แต้มเนาะทุกคนเนาะก็พยายามหาตัวตัดทุกวิถีทางนะคะ ดับก็ดีนะคะ เด่นก็ดีนะคะ พยายามหาตัวตัด แต่บางทีนะคะ สูตรดับนี่แอดแล้วอยากได้ดับขาดมากเลยนะคะ ถ้าดับขาดเนาะได้ดับขาดสักหน่อยเพราะว่าบางที 10 กับหน่วยนะคะ มันสลับตำแหน่งนะคะ มันก็อาจจะมาคู่โต๊ดอย่างนี้นะคะ ทุกคนเนาะ ดับขาดแอดบ่ได้เฮ็ดเลยค่ะนะคะ เพราะว่าลาวพัฒนานะคะ ไม่ค่อยกล้าตัด ไม่ค่อยกล้าไอ้นี่ยุ่งกับดับขาดนะคะ ลาวรัฐบาลไทยแอดก็ขี้คร้านเฮ็ด <laughs> เอานี่นะคะ ทุกคนอ่ะลองดูเด้อจ้ะถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามจ้ะ2 3 4 5 6 7 8นะคะ อันนี้คือแต้มเนาะนี่นะคะ อันนี้ก็เข้าแต้ม1กันไปนะคะ ทุกคนนะคะอ่ะนี่แหละค่ะทุกคนเราก็มี3ตัวให้นะคะ อันนี้เป็นชุดไอ้นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดเต็มนะคะ ทีนี้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ ชุดเต็มก็เข้าไปนะคะ เข้าไปหน้านี้นะคะแอดก็เน้นให้เนาะนี่นะคะเราก็มีเด่นก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะตัดดับตัดไอ้นี่นะคะ เราจะมีเด่นก่อนนะคะ ก่อนที่จะตัดแต้มนะคะ ก่อนที่จะใช้ตัดแต้มนะคะ ทุกคนเราจะใช้นี่นะคะ เด่นนะคะ จะเด่นนะคะนี่แอดจะชอบใช้อยู่4ล็อกนะคะ4ล็อกก็คือตัวที่แอดเอาขึ้นหลักร้อยนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะก็เข้าคู่โต๊ดไปนะคะ ทั้งเน้นแต้มทั้งไอ้นี่เลยนะคะ ทุกคนนี่เข้าแต้ม1นะคะ เข้าแต้ม1เนาะทุกคนเนาะนี่นะคะ มันได้คู่เดียวเองบ่ได้คู่เดียวนะคะ นี่แหละค่ะนี่เข้าชุดเด่นเลยนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะกับ FC ที่หมานที่เฮงที่ปังนะคะ นี่เนาะมันก็จะมีหลายล็อกนะคะ เราก็ตัดเอานะคะ ตัดเอาหาตัวมาตัดเอาค่ะ ก็ดีกว่าไม่ถูกเลยนะคะ อันนี้ก็แอดชนกับร้าน01นะคะ ก็เน้นไปที่01เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะคะ ล็อกละ12ชุดนะคะ ล็อกละ12ชุดแต่แอดอ่ะส่วนมากแอดจะไปแค่ประมาณ4ล็อกนะคะ ประมาณ4ล็อกก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่อารมณ์ค่ะ ถ้าช่วงไหน3ตัวมันเข้าดีนะคะ ก็จะเริ่มรันนะคะ ส่วนมากแอดก็จะไปนี่แหละค่ะ เอากันนี่แหละค่ะก็กลับเอาเนาะทุกคนเนาะก็เน้นได้น้อยสุดแล้วนะคะ ก็ลองดูเด้อ FC ก็ลองดูนะคะเอามาดูของงวดนี้ดีกว่านะคะ ก่อนอื่นเลยเราให้ดูหลักร้อยนะคะ หลักร้อยแอดปะทะหลักร้อยล้านนะคะ หลักร้อยแอดปะทะหลักร้อยล้านหมดทุกคนนี่นะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ มาแล้วมาแล้วนะคะ นี่หลักร้อยล้านนะคะ หลักร้อยล้านมาแล้วนะคะ เราก็ทำโยงขึ้นไปอย่างนี้นะคะ ทุกคนนะคะขอให้มี9มี0มาแล้วเฮ้ยเพราะว่า90นี่ก็ไปชนกับสูตรดั้งเดิมด้วยพอดีนะคะ จะเป็น9หรือเป็น0เนาะนะคะ มาดูนะคะ หลักร้อยชุดเต็มของแอดนะคะ89012นะคะ89012ค่ะ ทุกคนชนกับล้านนะคะร้อยตัวนี้นะคะ กับตัวนี้นะคะสองสูตรนี้นะคะ สูตรนี้กับสูตรร้อยล้านนะคะ ชนอยู่ที่9023นะคะ สูตรหลักร้อยล้านนะคะ9023เนาะทุกคนนะคะแอดก็โยงขึ้นมาให้ดูนะคะ ว่านี่มันชนกันนะคะ ชนกันอยู่3ตัวนะคะ ก็3ตัวเนาะอันนี้ชุดชนนะคะ อันนี้สูตรล้านนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดที่แอดเน้นให้นะคะ ก็ลองดูนะคะ จะมี9มี0มาไหมนะคะ แต่ว่าช่วงนี้มันไปหลัก10นะคะ ช่วงนี้ไปหลัก10หลักร้อยนะคะ เราทำหลักร้อยอยู่ค่ะ แต่มันปักหลักไม่ได้นะคะ มันก็มาล่างเหมือนเดิมนะคะ เอามาล่างบ่เป็นอย่างนี้จ้ะขอแค่ให้มันอยู่กลับได้ค่ะ เรากลับได้นะคะ เพราะว่าเอสก็ปักหลักช่วงนี้มันเริ่มไม่นิ่งนะคะ เอานี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนเนาะ ก็ชนอยู่ที่ 9203 นะคะ ชน 4 ตัวเลยค่ะ ถ้าเอาสูตรแอดกับสูตรหลานนะคะ ชนกันจะชนอยู่ที่ 9203 นะคะ แต่ถ้าเอาสูตรนี้กับสูตรนี้ชนกันจะชนอยู่ที่ 98901 นะคะ เราก็มาดูตัวชนที่ชนเยอะสุดนะคะ ก็จะเป็น 90 นะคะ เอาได้ตัวนี้มาแล้วนะคะ ได้หลักร้อยมาแล้วเนาะ หลักร้อยล้านนะคะ มาแล้วนะคะ ชุดบนชุดล่างนะคะ ชุดบนชุดล่างแอดก็ให้ดูหมดแล้วนะคะ ทุกคนนี่เนาะ เอามาดูนะคะ ชุด 3 ตัวบนชุดเน้นของเรานะคะ 3 ตัวบนชุดเน้นของเรา เราจะมีหลักร้อย 8 9 0 1 นะคะ 2 3 นะคะ ใครชอบหลักไหนจัดเลยนะคะ แต้ม 3 ตัวบนนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 นี่คือแต้มนะคะ ใครที่ถามหาแต้มบนนะคะ จะอยู่ชุดเน้นนะคะ นี่แต้มนะคะ เรามีให้นะคะ มันเข้านะคะ งวดนี้เข้าน้อยแปลกๆ มันทำไมมันเข้าหลอมแหลมอย่างนี้คะ มันสิแม่นอยู่บ่จ๊ะ เอานี่ก็ลองเบิ่งเด้อจ้ะ 862 นะคะ 962 แล้วก็ 072 นะคะ เอ้ย 062 นะคะ 862 962 062 เนาะ แอดจะเน้นให้ตัวที่มันเข้า 3 ล็อกอย่างเงี้ยนะคะ 815 915 แล้วก็ 015 นะคะ ลองดูด้วยจ้ะ ชุดเน้นนะคะ งวดนี้เน้นให้ที่ 862 นะคะ 962 แล้วก็ 062 ค่ะ อันนี้เน้นให้นะคะ นี่เป็นชุดเน้น 3 คู่นะคะ ชุดรองนะคะ จะเป็น 815 915 015 นะคะ จะมาตัวไหนอ่ะ ลองพินิจพิจารณานะคะ รับชมรับฟังกันดูนะคะ แอดก็จะเน้นให้แบบนี้ทุกงวดนะคะ เน้นให้แบบนี้ทุกงวดเลยนะคะ ลองดูค่ะ ค่อยๆหัดทำไปนะคะ ก็ยังจับไม่เก่งนะคะ แต่เราจะมีชุดสามตัวบนชุดใหญ่ให้นะคะ ชุดใหญ่ชุดเต็มให้ดู ให้ FC ไปเลือก แต่ว่านะคะ มันประดันไปชนกับสูตรหลานนะคะ แต่ 62 นี่แอดมักเถอะเด้นี่ ทำไมบนแอดชนกับหลานแค่ 3 ค่ะทุกคน จักของไผสิเป็นแนวใด เอาลองเบิ่ง เอาลองเบิ่งจ้ะ ลองดูนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ สวยงามพระราม 8 ด้วยนี่เนาะ โอ้ ออกนะแม่นะ แต่แอดมัก 62 ค่ะจ้ะ 62 62 นะคะ โอ้ ข่อยมัก 62 ค่ะจ้ะ นี่นะคะ 62 นะคะ นี่ แอดเน้นที่บนนะคะ คือ 62 แล้วก็ 15 นะคะ แต่แอดจะชอบ 62 มากกว่านะคะ 62 นี่สวยนะคะ 62 เนาะ อันนี้เป็นชุดตัดนะคะ เอามาดูชุด 3 ตัวนะคะ ชุด 3 ตัวชุดเต็มของเรานะคะ เอาชุด 4 ตัวให้ดูแล้วบอกค่ะ นี่นะคะ ชุด 4 ตัวนะคะ นี่ชุด 4 ตัวนะคะ แอดก็จับนี่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะมีชุด 4 ตัวให้จับด้วยนะคะ FC ก็จับเองได้เลยนะคะ จับเองได้เลย ลองดูนะคะ ลองจับดู แอดก็จับง่ายๆเลยนะคะ เอาเผื่อฟลุกนะคะ มันก็จับไม่ได้ หรือว่าจับเลขที่เราชอบนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเลขรถ เลขอายุอะไรประมาณนี้ เลขบ้านนะคะ อันนี้ก็จับตามสูตรนะคะ ก็ว่ากันไปตามสูตรก็ตามนี้เลยนะคะ ลองดูเด้อจ้ะ เอ๊ะ หวยจะมาเบิ้ลมาหามบ่คะ เอ๊ะ วันที่ 3 10 นี่บ่ ว้าย เป็นตาย้าน เอามาดูกันนะคะ ชุดใหญ่ชุดเต็มของเรานะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาดูนะคะ ชุดใหญ่ชุดเต็มของเรานี่เลยนะคะ แคปเอาเลยนะคะ ทุกคนนะคะ หลักร้อยเราจะเน้นไปที่ 890 นะคะ 890 นะคะ จะเหลือ เพราะว่า 1 มันติดดับแต่ดับชนเด่นนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะ เด่นบนนะคะของแอด 2 3 4 5 เด่นล้านนะคะ 0 3 6 9 ชนกันอยู่แค่ 3 ตัวเดียวนะคะ เห็นปะ ชนกันอยู่แค่ 3 นะคะ แล้วเป็นเลขวันที่นะคะ มันก็จะเหลือแค่แถวนี้ตัว มันจะเป็น 3 ไหนล่ะ ลองดูค่ะทุกคน นี่ลองดูนะคะ ลองเอาดูเลย 3 นะคะ ที่เหลือเราจะเน้นเด่นก่อนนะคะ แอดจะใช้เด่นแอดนะคะ 2 3 4 5 นะคะ จะใช้เด่นแอดก่อนเลยนะคะ 2 3 4 5 อ่ะ ลองดู แต่ว่างวดนี้มันชนแค่ 3 ตัวเดียว งวดก่อนชน 0 01 เนาะ มา 0 นะคะ 60 งวดนี้ชน 3 ตัวเดียวนะคะ จะเป็น 3 ไหน มันจะใช่ไหมนะคะ ทุกคนนะคะ มันคือชนหน่อยแท้ เอาถ้า 3 แอดก็เน้นให้ไปตรงที่ 3 นะคะ เน้นตัวชนนะคะ แต่ว่าตัวเด่นของเรานี่คือมีสิทธิ์ลุ้นหมดนะคะ FC ก็นับแต้มกันเอานะคะ นับแต้มแอดกับบริบางครั้งก็ไม่ได้บวกแต้มให้นะคะ อ่ะ แคปจ้ะทุกคน อ่ะ หน้าแรกนะคะ แคปเลยจ้ะ เอาแคปแล้วบ่จะไปกันต่อเลยนะคะ กับตัวที่ 2 นะคะ หน้าที่ 2 เนาะทุกคน นี่นะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นชุดที่ 2 เลย หน้าที่ 2 ของเรานะคะ นี่นะคะ ทุกคนเนาะ อ้าว ชัดเจนไหมคะทุกคน โอ้ย แอดคือตาลายเนาะ อันนี้ก็เราจะใช้หลักร้อย 6 ตัวนะคะ ก็พยายามคัดพยายามตัดออกมาให้ FC นะ อันนี้นะคะ ดับชนเด่นนะคะ ไม่รู้มันจะยังไงนะคะ หวยเบิ้ลหวยหามจังเลยค่ะทุกคนนะคะ นี่ 2 3 นี่นะคะ ก็มีสิทธิ์ลุ้นนะคะ ไม่รู้มันจะมาตัวไหนนะคะ มันจะเข้าไหมนะคะ ชุดหลักร้อยของเราเอาไปจับใส่กระสูตร FC ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราแบ่งปันกันนะคะ โอ้ย เดี๋ยวนี้แม่ๆคิดเก่งแล้วเด้อ จะเยสิว่าเพิ่นเด้อ <laughs> เดี๋ยวแม่ๆเริ่มคิดเป็นแล้ว ค่อยๆสอนกันไปนี่แหละค่ะ ซอยกันเบิ่งเนาะจ้ะแม่เนาะ โอ้ย ค่อยๆคิดค่ะ ตายบ่นางเอก นางเอกช่องคือมึนตึบเลยช่วงนี้นะคะ สูตรเจ้าแม่ สูตรหลานนะคะ สูตรหลานนี่เป็นนางเอกช่อง เอาแคปเอาเลยจ้ะ ถ้าชอบนะคะ ค่อยจัดค่อยตามเด้อจ้ะ มันมีหลายแนวทางเด้อค่ะ เบิ่งกันเอาค่ะทุกคน แคปแล้วบ่ค่ะ อ้าว นี่แหละค่ะ ขอให้หมานนะคะ ขอให้จึ้งๆนะคะ ทุกคนนะคะ ขอให้จึ้งๆ เอาให้เบิ่งหลักร้อยอีกรอบเนาะ หลักร้อยที่ชนกันกับหลานนะคะ นี่นะคะ หลักร้อยชนหลานนะคะ งวดก่อนชน 67 แอดไม่ได้เอา 6 ไปด้วยเนาะ อ่ะ งวดนี้ชน 89 นะคะ ลองเบิ่งจ้ะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้ะทุกคน แอดลาไปก่อนเด้อจ้ะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีกับแนวทางของทางช่องนำเสนอเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า